ลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโม สายเลือดเกษตรในบ้านเฮา
สวัสดีครับ เพื่อนๆนะครับทุกๆคนและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ท่านที่อยู่ ในประเทศไทยและอยู่ต่างประเทศนะครับ หลังจากห่างหายการลงคลิปมาหลายคลิปเลยวันนี้ลุงปั่นมานำเสนอเมนูอร่อยๆ เมนูบ้านๆทำง่ายๆแต่ว่าอร่อยด้วยแล้วครับ วัตถุดิบก็มีมะเขือเปราะนะครับถั่วฝักยาวหมู พริกแกง ใบมะกรูดฉีกนะครับพริกสดใบยี่หร่าใบโหระพา ลุงปั่นก็จะมาทำเมนูอร่อยๆนะครับ ผัดเผ็ดมะเขือกับถั่วฝักยาวใส่หมูสามชั้นนะครับหมูลุงหั่นเรียบร้อยแล้ว ต่อไปสูตรลุงปั่นก็จะ ลุงจะไม่ใส่หมูสดลงไปผัดนะครับ สูตรลุงปั่นลุงจะรวนหมูก่อนนะครับทุกคนลุงจะรวนหมู ให้หมูมันสุกพอมันหมาดก่อนนะครับทุกคน รวนให้หมูสุกมันหมาดแล้ว ก็ตักมาพักไว้ เสร็จแล้วถึงจะไปดำเนินการ ผัด พริกแกงผัดอะไรต่อไปแล้วค่อยหมูใส่ อีก ทีหนึ่งถึงจะเรียบร้อยนะครับ ตั้งกระทะเรียบร้อยนะครับลุงก็จะเอาหมูไปผัดก่อนนะครับ เอาหมูลงไปรวนก่อนเลย ก็จะผัดหมูให้หมูมันสุกก่อนนะครับทุกคน ให้หมูมันสุกเรียบร้อยก่อนเลย เราถึงจะ ไปปรุงเมนูอร่อยๆต่อไปนะครับ ก็คือสูตร ลุงก็จะทำให้หมูมันสุกก่อนครับ หรือว่ารวนหมูให้สุกก่อนนะครับทุกคน รวนให้หมูมันสุกก่อนนะ หมูหมักนุ่มนะครับ แล้วตอนช่วงที่กำลังรอให้หมูรวนหมูนะครับลุงก็จะมา หั่นมะเขือเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วครับ รอ ส่วนใหญ่เมนูลุงปั่นก็จะดูว่าวัตถุดิบ หลักของเราในสวนเรามีอะไรนะครับอย่างวันนี้ก็จะมีถั่วฝักยาวกับมะเขือเปราะนะครับ ที่เก็บขึ้นมา ก็จะเอา วัตถุดิบพวกนี้แหละครับวัตถุดิบหลักพวกนี้ครับ เป็นเมนูหลัก มาประกอบอาหาร ทำแบบ เมนูบ้านๆปรุงรสชาติที่เราชอบนะครับ อร่อยรับประทาน ทำไม่ต้องทำยุ่งยากอะไรนะครับ รสชาติเราก็ปรุงเอาตามที่เราชอบนะครับ ไม่ลุงก็ไม่ได้มีสูตรอะไรตายตัวนะครับ ทุกคน ถั่วฝักยาวลุงจะไม่ใช้เยอะนะครับ ใช้แค่3ฝักก็พอครับ เอาแค่กินหมดนะครับ ที่เหลือก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้นะครับ ตัดหัวทิ้งก่อน ถั่วฝักยาวลุงจะใช้แค่3ฝักเอง แค่นี้ก็พอแล้วครับ หั่นเป็นท่อนเป็นท่อนเล็กๆก็พอดีรับประทานนะครับ เมนูกับข้าวเราก็ ทำแล้วแต่เราจะชอบรสชาติปรุงรสชาติเอาอร่อยๆที่เราชอบนะครับ ลุงปั่นก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่แวะเวียนมารับชมเป็นกำลังใจนะครับ โดยดีเสมอมาในทุกๆคลิปเลยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมใหม่ที่แวะเวียนเข้ามารับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโมให้ลุงด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงได้ทำคลิป ดูเพลินๆไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ลุงกำลังรวนหมูอยู่นะครับ ยังไม่สุกนะครับ หมูลุงยังไม่สุก ตอนนี้รวนหมูแล้วครับหมูใกล้จะได้ที่แล้วครับ รวนหมูให้สุกก่อนนะครับ ถึงจะแล้วก็ตักมาพักไว้นะครับทุกคน รวนหมูให้สุกก่อน พอหมูสุกได้ที่แล้วเราค่อย ทำขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับต่อไปเราก็ไปผัดพริกแกงก่อนนะครับทุกคนผัดพริกแกงก่อนเลย ผัดพริกแกงหอมๆก่อนนะครับ กับข้าว เมนูบ้านๆเลยครับวัตถุดิบก็แล้วแต่ว่า เราจะหาอะไรในสวนเกษตรผสมผสานของ เราในครัวเรือนของเรานี่แหละครับ เป็นวัตถุดิบเราเนาะ ก็จะมา รังสรรค์เมนูอร่อยๆรับประทานนะครับ รสชาติก็ปรุงเอาที่เราชอบนะครับ ไม่ได้มี เน้นอะไรมากมายนะครับทุกคน ผัดพริกแกงหอมแล้วครับเราก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ก็พอแล้วครับ เราปลูกผักรับประทานเองแล้วก็มาเอาเก็บผักที่ในสวนเกษตรผสมผสานของเรานะครับ มารังสรรค์เมนูอร่อยอร่อยไว้รับประทานนะครับ ทุกคนนะ ทำง่ายๆครับโอเค ลุงก็จะผัดหมูเลยครับ นี่หมูที่เรารวนเสร็จแล้วมาผัดนะครับ นี่ โอเค ต่อไปลุงก็จะไปปรุงรสชาติเลยนะครับ ก็คือรสชาติก็เอาที่เราชอบนะครับ เราชอบรสชาติแบบไหนเราก็ปรุงรสชาติแบบนั้นลงไปนะครับ ไม่ได้ลุงก็ไม่ได้มีสูตรอะไรที่ว่ามันตายตัวนะครับ ทุกคนนะ สูตรก็คือ เราชอบกินรสชาติแบบไหนเราก็ปรุงรสชาติแบบนั้นลงไปเลยนะครับ ไม่ได้มีสูตรตายตัวอะไรมากมาย มีแล้วแต่ว่าเครื่องปรุงมัน นะครับ น้ำปลาเราก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่เยอะมันเค็มขึ้นมามันจะเอาออกยากนะครับ เมนูก็ ง่ายๆเมนูบ้านๆทำง่ายๆครับ แต่รับรองว่าอร่อยแน่นอน เพราะว่าเราทำเองปรุงรสชาติที่เราชอบเองนะครับ กินเองคนเดียวเราด้วยนะครับ ใครอยากกินข้าวกับลุงปั่นก็ แวะมาหาลุงปั่นได้เลยนะครับ นี่นะครับ วิถีชีวิตใช้ชีวิตมันเรียบง่ายมีความสุขนะครับปลูกผักไว้กินเองแล้วก็เก็บมาปรุงเมนูอาหารอร่อยๆรับประทานเอง แค่นี้ก็อร่อยอร่อยแล้วครับ ลุงก็จะใส่ มะเขือลงไปแล้วนะครับทุกคน มะเขือเสร็จแล้วลุงก็จะใส่ ถั่วฝักยาว ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ ใบมะกรูดนะครับ มะกรูดฉีกนี่แหละครับ ส่วนพริกสดซอยเอาไว้ทีหลังนะครับ ซอยพริกสดซอยนี่เอาไว้ทีหลังนะ ยังไม่ใส่นะครับ ข้าวเมนูง่ายๆนี่แหละครับ คลุกเคล้าคนเข้าไปเลยนะครับ ส่วนพวกมะเขือกับถั่วฝักยาวก็ไม่ต้องให้มัน สุกจนอันนั้นดีเกินไปเดี๋ยวมันจะเหนียวนะ กำลังกรอบๆนี่แหละครับอร่อยอร่อย นะผมว่านะ เห็นไหมครับหน้าตา น่ากินไหมล่ะครับทุกคน แล้วลงจะปิดฝาไว้ก่อนนะครับอบมัน ให้มะเขือกับถั่วฝักยาวเรา มีความสุกก่อนนะครับ ไหนเราลองมาเปิดดูสิครับทุกคน ได้ที่หรือยังรู้ว่าน่าจะได้ที่แล้วนะครับ ร้อนเลยนะครับ นี่นะครับ ผักก็กำลังกรอบๆนี่ครับ ไม่ต้องถ้ามันนั่นไปแล้วมันจะเหนียวนะผักเรา แล้วก็เติมสีสันของ นี่เลยใบยี่หร่ากับใบโหระพาครับใครไม่ชอบกินมันก็ไม่ใส่เอานะครับก็คือรสชาติมันอย่างลุงบอกนะครับ ก็คือพยายามปรุงพยายามใส่ ในรสชาติที่เราชอบรับประทานนะครับ เราไม่ชอบรสชาติแบบไหนเราก็ไม่ต้อง ใส่กลิ่นใส่รสชาติแบบนั้นลงไปนะครับ แล้วก็พริกสดซอยนะครับทุกคน เติมสีสันเข้าไป แค่นี้แหละครับนี่ ก็เป็นการรังสรรค์เมนูอร่อยๆครับ ไว้รับประทาน ครับทำง่ายๆนี่แหละครับ ครับ ผักกำลังกรอบๆอร่อยๆนะครับ ลุงไม่เน้นให้ผักมันสุกมากนะครับมันเหนียว แล้วมันจะเหนียวนะครับ นี่ครับ รสชาติจัดแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราเอาไปใส่จานดีกว่าครับ โอเคปิดแก๊สครับทุกคน นี่นะครับ ประกอบอาหารอร่อยๆรับประทานเองง่ายๆเลยครับ ใส่จานไว้กินข้าวเลยครับนี่ แค่นี้ก็อร่อยแล้วครับนี่ ผักสดๆจากในสวน ของลุงปั่นเลยแล้วครับนี่ แล้วก็มาประกอบเมนูแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับ ประกอบเมนูเสร็จแล้วก็รับประทานเลย แค่นี้เองครับ อร่อยอร่อยครับนี่เป็นไงแล้วครับทุกคน หอมอร่อยครับผัดเผ็ดนะครับมะเขือถั่วฝักยาวใส่หมูสามชั้นอร่อยอร่อยอย่างนี้เลยละครับ ปั่นขอบคุณทุกคนนะครับที่แวะเวียนเข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ลุงปั่นด้วยดีเสมอมานะทุกคลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงปั่นต้องขอลาไปก่อนด้วย นี่เลยครับหน้าตาเมนูนี้อร่อยแซ่บๆเผ็ดร้อนเผ็ดร้อนเลยครับ สวัสดีนะครับโชคดีมีชัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนกันทุกๆคนเลยนะครับ แล้วก็รอติดตามรับชมคลิปต่อไปลุงปั่นจะพามาทำอะไรกินอร่อยๆหรือพาไปปลูกผักอะไรก็รอติดตามรับชมเลยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ส่งมาให้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโมให้ลุงเป็นกำลังใจให้ลุงปั่นด้วยดีนะครับขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับเพื่อนๆที่แวะเวียนเข้ามารับชมใหม่นะครับ ยังไม่ได้กดติดตามช่องลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโมฝากกดติดตามช่องให้ลุงด้วยนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับผม เมนูบ้านๆทำง่ายๆแต่ว่าอร่อยอร่อยด้วยนะครับ